เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไกด์มือใหม่ EP ที่ 3 นั่นเองนะครับซึ่ง EP นี้นะครับเราจะมาพูดกันเรื่องของสัตว์เลี้ยงครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นระบบที่เปิดตั้งแต่วันแรกนะครับที่เราเริ่มเล่นเกม RO นะครับเลเวลประมาณ 20 กว่าๆเนี่ยก็จะมี Quest Guide เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยออกมาให้เราทำนั่นเองนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าสัตว์เลี้ยงของเกม Ragnarok Origin เนี่ย มีผลต่อ gameplay ของเกม ROO มากๆนะครับยิ่งช่วงต้นเกมเนี่ยยิ่งมีผลมากๆจนรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงบางตัวเนี่ยเก่งกว่าคนซะอีกนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาค่อยๆทำการเรียนรู้เรื่องนี้กันนะครับเพราะว่ามันมีความสำคัญในเรื่องของการเปิดกาชาด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับ เข้ามาดูที่หน้าระบบสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับอ่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเข้ามาดูหน้าสัตว์เลี้ยงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็น Ragnarok Original อะไรอย่างนี้เลยนะครับอ่ะอันนี้ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะว่าระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะมีความที่แบบว่าตัวละครมันแบบ ไม่ได้เหมือน RO อะไรขนาดนั้นทุกตัวนะครับผมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีความแตกต่างอะไรตรงนี้บ้างนะครับผมอ่ะระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นระบบที่เอาง่ายๆว่าเป็นเหมือนผู้ช่วยเรานะครับในการเล่นคอนเทนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มการ PVP การลงดันเนี่ยสัตว์เลี้ยงจะมีบทบาทในการช่วยเราเยอะมากๆนะครับทั้งสัตว์เลี้ยงสายโจมตีสัตว์เลี้ยงสายป้องกันสาย support สาย buff อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยในช่วงแรกก็จะใส่ได้แค่ตัวหรือ2ตัวเท่านั้นเองนะครับแล้วเวลาเราปลดเลเวลไปเยอะๆเราก็จะสามารถใส่ได้สูงสุดเนี่ยที่เอาออกมาใช้งานได้เนี่ย4ตัวนะครับเราก็ใส่ในช่อง assist ได้อีก5ตัวนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้4ตัวเนี่ยเราก็จะเลือกตัวที่เราใช้งานบ่อยๆนั่นเองนะครับสามารถสลับปรับเปลี่ยนได้ในหน้าต่าง interface หน้าแรกเลยนะครับก็จะสามารถเลือกเปลี่ยนตรงนี้ได้เนาะโดยจะมี cooldown อยู่ที่30วิต่อตัวละครนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะอันนี้คือการเรียกสัตว์ออกมาช่วยนะครับเห็นไหมเขาก็จะมีการออกมายืนข้างๆเราแล้วก็คอยทำ damage ให้เราเวลาที่เราเข้าสู่การต่อสู้นั่นเองนะครับโอเคทีนี้ เราเข้ามาดูกันก่อนนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีค่า status ด้วยนะครับวิธีการดูว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นแบบกายภาพหรือเวทนะครับเขาก็จะมีเขียนไว้ตรงนี้นะครับว่าเฮ้ยอย่างตัวเนี้ย เป็นเผ่ามังกรนะครับเป็นสายเวทนะแล้วก็เป็นขนาดกลางนะครับทำไมถึงต้องมีตรงนี้นะครับตรงสายเวทหรือสายกายภาพเนี่ยมันจะเป็นตัวระบุว่าการโจมตีของสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเนี่ยออกเป็นอะไรเป็นกายหรือเวทส่วนพวกเผ่าแล้วก็ขนาดตรงนี้นะครับก็ ต้องบอกว่าสัตว์เลี้ยงในเกมนี้เนี่ยคือถูกโจมตีได้นั่นเองนะถูกโจมตีได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่แบบคนส่วนใหญ่มาตีสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ตรงสายกับการ์ดที่เขาใส่อะไรเงี้ยสัตว์เลี้ยงก็อาจจะโดนแรงนะครับหรือขนาดเงี้ยอย่างกวางเงี้ยเวลาเราเล่น PVP ฝั่งนู้นเขาใส่การ์ดที่ตีขนาดกลางแรงขึ้นมากวางก็จะโดนแรงอะไรแบบเนี้ยนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ detail นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเรื่องของค่า stat นะครับซึ่งค่า stat เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการปรับแต่ง status แล้วก็การสวมใส่ ของสัตว์เลี้ยงตัวนั้นด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะลองเช็คได้นะครับว่าสัตว์เลี้ยงของเรานั้นเก่งขนาดไหนนะครับแล้วมีค่า stat เป็นยังไงบ้างนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นเลเวลครับจำไว้ว่าเลเวลสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คือจะไม่สามารถเกินเลเวลเราได้เนาะสมมุติเราเลเวล50สัตว์เลี้ยงก็จะได้เต็มที่50เราเลเวล100สัตว์เลี้ยงก็จะได้เลเวล100นะครับผม ประมาณนี้นะทีนี้ก็จะมีหน้าของ Evo นะครับ Evo ก็คือการที่ ถ้าเกิดเป็นเกมอื่นอาจจะเรียกว่าเป็นการ awake หรือว่าเป็นการขัดเกลาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเอาง่ายๆว่าเราควรจะต้องเปิดให้ได้ตัวซ้ำเพื่อให้ปลดล็อก tier ของเขานั่นเองนะฮะเขาจะเรียกกันว่าเป็น tier เนาะก็จะมีเปิดมาตัวแรกคุณก็จะเป็น tier 0เนาะ tier 0ก็คือจะได้แค่ skill ตรงกลางที่เป็น skill หลักของเขานะครับถ้าเกิดเปิดมาได้ซ้ำๆเนี่ยเปิดรอบนึงก็จะได้จิ๊กซอว์ประมาณ100นะครับผม ก็จะสามารถทำให้อัพ tier ขึ้นไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะ100หรือ120นี่แหละผมจำไม่ได้ละจะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วเขาก็จะสามารถอัพ tier ไปได้ถึง tier 10นั่นเองนะครับผมซึ่ง tier 10เนี่ยแต่ละ tier มันก็จะมีความสามารถเนาะพออัพไปถึง tier สูงสุดเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่โคตรจะเก่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าการอัพ tier 10ปุ๊บเขาก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปในเฉพาะสัตว์ที่เป็นสัตว์ระดับตำนานสีแดงนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกสัตว์เลี้ยงแบบระดับทั่วไปกีกี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีให้เปลี่ยนร่างตรงนี้นะครับอย่างตัวเนี้ยผมก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ใช้อยู่แล้วก็ tier เต็มแล้วนั่นเองนะครับผมสามารถดู preview ได้ครับว่าเฮ้ย tier 1 tier 2 tier 3ปลดล็อกอะไรบ้างเพิ่มอะไรบ้างให้ตัวละครของเรานะครับมี detail ตรงนี้บอกหมดนะซึ่ง เป้าหมายหลักๆของผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทุกคนนะครับก็คือการที่เราจะหาสัตว์เลี้ยงสีแดงที่มันเก่งมากแล้วก็มีความสามารถเยอะมากนะหรือบางคนเป็นสุลต่านเขาก็จะเปิดหาสัตว์เลี้ยงแดงจน tier 10เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่ง tier 10เนี่ยไม่ใช่ว่าใช้10ตัวนะทุกคนถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงแดงเนี่ยเท่าที่ผมเคยไปคุยกับ พี่ๆที่เขาเป็นสุลต่านมาเนี่ยก็จะใช้ทั้งหมดประมาณ 28 ตัวนะครับในการทำ tier 10นะเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเอ้ยสายฟรีหรือสายแบบงบน้อยไม่ได้เติมเยอะไม่ได้เป็นสุลต่านเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องรีบทำ tier 10อะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันก็จะมีการแจกตั๋วแจกอะไรมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้จบไปเรื่องของ tier นะยิ่ง tier เยอะยิ่งมีความสามารถแปลกๆเพิ่มขึ้นมายิ่งมี stat ที่เก่งนะครับอันสุดท้ายเนี่ยตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟ global มันใช้คำว่าอะไรผมลืมไปแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการปรับ status นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ย status ตรงนี้คือ status ของตัวสัตว์เลี้ยงนะไม่ได้มีผลกับตัวละครของเราตัว character เราไม่มีผลนะอ่ะตรงนี้เนี่ยวิธีดูนะครับว่าเราจะเอาค่าอะไรให้สัตว์เลี้ยงตัวนั้นๆเนี่ยให้ดูที่ตัวเลขด้านหลังนี้ก็ได้ครับผมสังเกตไหมครับว่าตัวเลขด้านหลังของค่า stat แต่ละค่าเนี่ยมันไม่เท่ากันนะอย่างเช่นเจ้าตัวกวางเนี่ยที่ผมมีเนี่ยเขาก็จะมีค่า int นะครับตัวด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ 2,200 แล้วก็ค่า dex เนี่ยอยู่ที่ 2,200 ครับแล้วก็มี VIT 1,800 อะไรอย่างเงี้ย luck 1,800 แล้วก็ strength กับ AGI น้อยสุดใช่ไหมอันเนี้ยจะเป็นเหมือนการบ่งบอกว่า ตัวละครหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเนี่ยควรจะเน้นค่าอะไร อย่างเช่นเจ้ากวางเนี่ยนะครับมันเป็นสายเวทนะครับเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะต้องเน้น INT นะครับเราก็เน้น DEX นะครับตรงนี้ก็เป็นเหมือนการบอกใบ้เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา reset stat ตรงเนี้ยเราควรจะหาให้ได้ที่มันเป็น INT DEX อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดว่าจะเน้นๆเลยแบบบางคนโชคดีมากเขาอาจจะได้ VIT กับ luck ติดมาด้วย ก็เป็น 4 ดาวอะไรอย่างงี้ตรงนี้ก็ใช้ดวงนะใช้ดวงนะครับไม่ได้แบบว่ามีวิธีการเพิ่มให้ได้แบบ max สุดทุกค่านะอยู่ที่ดวงของเราล้วนๆเลยเนี่ยอย่างสมมุติว่าเป็นตัวด้วงอย่างเงี้ยด้วงอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวแท้งนะ เขาก็จะให้ค่า VIT มาที่แบบเยอะนะครับ2,200 แล้วก็ DEX เยอะเห็นไหมฮะแต่ละตัวเนี่ยค่า stat max เนี่ยจะไม่เท่ากันนะถ้าค่าไหนเยอะเราก็เน้นให้ค่านั้นเนี่ย ทำให้ได้ติดดาวนะครับหรือถ้าทำให้ได้หลายๆช่องก็จะดีมากๆนะครับผมอ่ะส่วนเรื่องอุปกรณ์สวมใส่ตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ย จะยังไม่มาในวันแรกเนาะจะมาในช่วงเลเวล 65นั่นเองนะครับซึ่งเลเวล 65 เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราเล่นกันไปสักระยะหนึ่งนะครับ65 จะเป็นช่วงที่เราเล่นกันไปได้แล้ว 2 สัปดาห์เนาะเนี่ย day 14 เนี่ยเลเวลโลกเป็น 60 ตัวละครเราจะเต็มที่ได้ 68 นะเราก็จะสามารถที่จะมาปลดล็อกเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่ได้นะครับเรื่องอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงละกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยใส่อะไรบ้าง จริงๆก็ไม่ได้ยากมากนะครับเพราะว่ามันก็จะมีเซตของมันให้นะครับว่าเฮ้ยตัวนี้ใส่เป็น Attack ตัวนี้ใส่เป็น เซตตีไวเซต cri อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการสวมใส่กันอีกทีนึงตรงนี้นะฮะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ summon หน่อยละกันนะครับอันนี้คือจะเป็น น่าจะเป็นกาชาแรกเลยที่เราเจอแล้วเราจะต้องแบบมาเจอกันตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ซึ่งกาชาตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือจะมีกาชาแบบ normal pet กับ legendary นะครับผม 2 อันนะครับ ในส่วนของ normal pet เนี่ยจะมีการการันตีนะครับ สัตว์เลี้ยงที่เป็นระดับสีทองนะครับ อยู่ที่ 60 ครั้ง 60 ครั้งเนี่ยคุณจะได้การันตีนะครับ ซึ่งคุณสามารถเลือก wish list ได้ด้วยนะครับ wish list คืออะไร wish list ก็คือเป็นเหมือนกับรายการปรารถนานะครับที่คุณสามารถใส่ได้ว่าคุณเนี่ยอยากได้ตัวไหน คุณอยากได้ตัวไหนคุณก็ใส่ไว้ แต่ต้องใส่ 2 ตัวนะแล้วเวลาคุณถึงการันตี หรือว่าถ้าเกิดคุณโชคดีเนี่ยมันจะออกแค่ 2 ตัวที่เราเลือกเอาไว้ ไม่ซ้ายก็ขวานะครับผมตรงนี้ก็ลองดูนะครับว่าเราจะเลือกตัวอะไรนะ ซึ่งใครที่แบบยังไม่รู้ว่าเฮ้ย คือผมยังไม่รู้เลยว่าตัวไหนมันเป็นยังไงบ้าง โอ้แล้วมันไม่มีความคุ้นเคยกับ Ragnarok เลยเนี่ย เราจะเลือกตัวอะไรดี ตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับอาชีพที่เพื่อนๆเลือกเล่นมาด้วยนะครับผมหรือว่า อะไรก็ตามที่เพื่อนๆอยากได้ เพื่อนๆอยากได้สายแท้ง ก็อาจจะเลือกมาเป็นหมู อาจจะเลือกมาเป็นกามก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีเวลาว่างก็ลองเปิดอ่าน skill ดูได้นะครับ อย่างเช่นกามเนี่ยอันนี้ไม่ได้แปลไว้นะครับ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยจะสามารถ provoke monster ที่อยู่รอบๆตัวเขาได้นะครับ ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่โดนตี กามก็จะแทงแล้วก็ provoke ให้อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำผมก็จะแนะนำเป็นตัวที่ เป็น damage ในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยตัวละครของเรานะครับ novice หรือว่าคลาส1คลาส2ของเราเนี่ยมันยังไม่ได้ damage จ๋าขนาดนั้น มันยัง damage มันยังต๊อกต่อยอยู่นะครับ สัตว์เลี้ยงพวกนี้ ที่มันสามารถทำ damage เป็น AOE ได้หรือเป็น Single Solo Attack ตรงนี้ได้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยผ่าน dungeon ต่างๆ ได้ง่ายนะครับจะช่วยให้เราผ่าน dungeon ต่างๆ ได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านกนะครับนกฮูกเนี่ยทำ damage เดี่ยวได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับหรือว่าจะเป็นแบบพวกฮาร์ปี้ที่สามารถใช้ skill หมู่แล้วก็ผลักศัตรูออกไปได้นะครับ อันนี้เขาไม่ได้แปลไว้นะฮะหรือจะเป็นแบบลูกไฟ ลูกไฟเนี่ยก็จะเหมาะกับการที่เอาไปฟาร์มพวกธาตุดินเนาะเพราะว่าเขาจะสามารถลง Meteor ได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกตัว Deep Sea Witch ที่สามารถลง Lord Vermilion ได้เป็นธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างเหมาะ แล้วก็มีชีเป็ดด้วยนะชีเป็ดจะเป็นการแบบ summon goblin ออกมาช่วยยิงนะครับ แต่ถ้าถามตัว Solo Attack เนี่ยผมเชียร์เจ้าตัว นกฮูกมากกว่านะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วนตัว support อะไรอย่างเงี้ยน่าเลือกไหมจริงๆ น่าเลือกมากนะครับ อย่างโซฮีเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เน้นการดูดเลือดแล้วก็ตีเร็วนะครับEnd game เนี่ยจริงๆโซฮีเนี่ยเป็นตัวสัตว์เลี้ยงสีทอง หรือว่า tier สีส้มเนี่ยที่แบบ คนใช้กันเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นโซฮีเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมาก ใครที่คิดว่าตัวเองแบบว่าเฮ้ยฉัน damage เยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้แบบอาจจะต้องพึ่งสัตว์หรืออะไรมากโซฮีก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับหรือว่าจะเป็นแบบพวกปลาหมึกก็ได้ครับปลาหมึกเนี่ยก็จะมีการแบบว่า กางพื้นน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ เราที่ยืนอยู่บนพื้นน้ำเนี่ย damage แรงขึ้นถึง 15%เลยนะครับประมาณนั้นนะก็พวกตัว support อะไรเงี้ยก็สามารถเลือกมาได้ แต่ว่าต้นเกมจริงๆ คิดว่าตัว damage น่าจะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะกว่านะครับโอเค ประมาณนี้นะ อันนี้เพื่อนๆก็จะเป็นในส่วนของ normal summon นะครับ ซึ่งเราจะได้เปิดฟรีกันวันละครั้งอยู่แล้วนะ เกมก็จะมีให้วันละครั้ง แล้วก็ไอตัวตั๋วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้กันเรื่อยๆ จากอีเวนต์จากการแจกรายวันของเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีมาให้เราเรื่อยๆ นั่นเองนะครับตรงนี้สามารถดู rate ได้นะครับว่าโอกาสออกเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะครับ ดูได้หมดเลยนะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของ Legendary Summon บ้าง ตรงนี้เนี่ยที่จะเป็นจุดที่ หลายๆคนมาโฟกัส เพราะว่าในเนี้ยมันจะมีสัตว์เลี้ยงสีแดง หรือว่าสัตว์เลี้ยงระดับ Legendary อยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ซึ่ง 4 ตัวนี้แหละ มันทำให้เกม ROO ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าเสียสมดุลก็ได้นะฮะแต่ว่ามันเก่งมากจริงเจ้า 4 ตัวนี้นะครับ ซึ่งใครที่มีแบบแค่ tier 0เนี่ยก็เก่งแล้วนะครับในช่วงต้นเกมนะ แต่ว่าถ้าlate game เนี่ยอาจจะต้องทำ tier ให้เขาสูงขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่ง 4 ตัวนี้เนี่ยเราเลือกมาใส่ wish list ได้เนี่ย2ตัวนะครับผมตรงนี้เราจะเลือกยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เพื่อนๆละกันนะครับสำหรับตัวแรกเจ้ากวางนะฮะเจ้ากวางเนี่ยเป็นตัวที่เหมาะมากๆ ถ้าคุณได้ในวันแรกเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะสามารถใช้ skill แล้วก็ระเบิดทั้งจอของเราได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบทำให้คุณแบบ ฟาร์มได้ค่อนข้างดีมากในช่วงแรก โดยเฉพาะอาชีพไหนที่แบบฟาร์มไม่ค่อยเก่ง อย่างเช่น priest assassin โจรในช่วงแรก พ่อค้าอะไรเงี้ย กวางจะช่วยให้แบบว่าระเบิดแล้วก็ทำ damage แล้วก็ทำให้เราแย่งคนอื่นฟาร์มได้ดีมากๆนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ถ้าเราอัดกวางไปสูงๆเนี่ยเขาจะมีพวกเกราะมีพวก buff ที่ลดไล่ให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการ slow ศัตรูผลักศัตรูออกไปได้ด้วยนะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างดีสำหรับใครที่ต้องการสัตว์เลี้ยงสีแดงที่เป็น AOE Attack หรือว่า skill หมู่นั่นเองนะครับต่อมาจะเป็น Valkyrie นะครับ Valkyrie เนี่ยเป็นตัวที่ damage เดี่ยวค่อนข้างแรงนะครับ แล้วแทบจะใช้ได้กับทุกอาชีพเลยนะครับ ใครที่ต้องการ damage หลักๆ Valkyrie จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเหมาะแล้วก็แรงมาก แต่เป็น skill แบบเป้าเดี่ยวเนาะเป็นตัวที่ทำ damage เป้าเดี่ยว แล้วก็ทำ damage เป็นธาตุมืดด้วยนะครับ ตอนที่แปลงร่างนะ Valkyrie เนี่ยเขาจะสามารถแปลงร่างได้ แล้วก็สามารถโจมตีเป็นธาตุมืดได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ได้ยาวๆนะครับอย่างแบบ priest sup อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้กันเพราะว่าแบบบางทีValkyrie มันเวลาเรายืน sup อยู่ Valkyrie ก็ช่วยทำ damage ได้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนต่อไปซามูไรนะครับซามูไรเนี่ยก็จะเป็น damage เป้าเดี่ยวเหมือนกัน แต่ว่าเวลาออก skill เนี่ย เขาจะออก skill เป็นเหมือนกับการปาดดาบเข้าไปแล้วก็โดนทั้งแถวอะไรอย่างงี้นะฮะซึ่งซามูไรเนี่ยเขาจะเหมาะกับสายอาชีพที่ เน้น Attack Speed เน้นความเร็วในการโจมตี อย่างเช่น sniper สายแบบยิงรัวๆ Assassin สายแบบตีรัวๆ หรือว่าจะเป็นพระทุบอะไรก็ตามที่เน้นความเร็วในการโจมตีปกติออกไปนะครับ เพราะว่าการโจมตีครบทุก 9 ครั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงนี้ไม่ได้แปลไว้นะ มันจะทำให้ซามูไรเนี่ยออก skill 1ทีนะครับ เพราะฉะนั้นซามูไรเนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับอาชีพที่เน้นการโจมตีที่รวดเร็วนั่นเองนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทแท้งหรือว่า Earth Lord ด้วงนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ช่วยให้ ดึง monster ทั้งหน้าจอเข้ามานะครับ หาตัวด้วงนะครับ แล้วก็จะ จับตัว monster ไว้อยู่กับตัวด้วงนั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างมีประโยชน์มาก และยิ่งอัพไปเยอะๆ ก็จะยิ่งถึกขึ้น ยิ่งมีเกราะที่หนาขึ้น พอเลือดน้อยก็จะแบบเพิ่ม def อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ แทบจะทุกอาชีพต้องมีนะครับ ถ้าเกิดในปาร์ตี้มีกัน 5 คนก็จะดีมาก เพราะว่ามันจะช่วยสลับกันแทงได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับ ขึ้นอยู่กับอาชีพที่เพื่อนๆเล่นนะครับ ส่วนด้านล่างก็เลือกเหมือนกับไอตัว normal นั่นแหละนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีการันตี 60 ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการันตี 120 ครั้งด้วยนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงสีแดงนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดได้ก่อน 120 ตรงนี้มันก็จะถูก reset ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง วันแรกเนี่ยถ้าใครดวงดีนะครับ เปิดได้สัตว์เลี้ยงแดงมาเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบ แล้วก็เห็นผลชัดเจนมากว่ามันค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับ หรือบางคนก็เติมตังอัดตังเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะได้เปิดหาสัตว์แดงนั่นเองนะครับ ตั้งแต่วันแรกคุณจะเห็นความต่างเลยนะครับ ระหว่างคนมีสัตว์แดงกับคนไม่มีสัตว์แดงนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็ในระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาก็จะมีทุกการเปิดเนี่ยจะได้เหรียญตัวนี้มาเป็นเหรียญโพริงนะครับ ซึ่งสามารถเอามาแลกสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมได้อีกนะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงพวกนี้จะไม่ได้มีในเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีในกาชานะครับ สามารถแลกได้นะ ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะแลกอะไรนะถ้าเกิดเป็น 2 ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว damage เนาะเป็นตัว damage แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว heal นะ บางคนขาดการฟื้นฟู ขาดการ heal ก็เลือกตัวนี้มาได้นะครับ หรือตัวนี้ ที่เป็น Earth เนี่ยก็คือตัวด้วงเล็กเนี่ยก็คือจะสามารถช่วย devo กับเราได้ devo คืออะไรก็คือการแชร์ damage กัน เอาง่ายๆว่าถ้ามีเจ้าตัวนี้อยู่เราจะไม่ได้โดน damage เต็ม 100% เราจะโดนแค่แบบบางส่วนแล้วก็ด้วงโดนอีกบางส่วนอะไรเงี้ยก็คือเป็นตัวที่ช่วยแชร์ damage กับเรานะครับผมตัวนี้ประมาณนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูแล้วกันว่าเจ้าสัตว์แดงเนี่ยมันมีความเก่งความโกงยังไงนะครับผมซึ่งของผมเนี่ยก็เลเวล 85 แล้วนะครับ สัตว์เลี้ยงที่ผมมีเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็เล่นแบบเติมบ้างไม่เติมบ้างนะฮะก็จะอยู่ที่ tier 1เท่านั้นนะฮะกวาง tier 1ด้วงเนี่ย tier 0เลยนะแล้วก็จะมี Valkyrie tier 1อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองออกไปแล้วกันนะ นะสัตว์เลี้ยงก็เลยเป็นอะไรที่ มีผลนะย้ำกันอีกครั้งนึงคือมีผลกับรูปของเกมมากๆนะครับในช่วงต้นเกมนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแต่ว่าหลังๆพอตัวละครของเราเนี่ยเริ่มเก่งขึ้นหมายถึงตัว main หลักตัวอาชีพเราเนี่ยเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับ สัตว์เลี้ยงก็บทบาทของเขาก็จะค่อยๆ drop ลงแต่ถามว่ายังมีบทบาทไหมก็มีอยู่ดีนะฮะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างกวางแล้วกันนะฮะอย่างกวางเนี่ยลองดูแล้วกันนะ skill เขาจะเป็นไงเห็นไหมเห็นไหมเขาระเบิดแล้วทุกตัวที่อยู่รอบๆตรงนี้ เมื่อกี้เห็นไหมเนี่ย Element Beast ตุ้มตายหมดเลยนะเนี่ยเกิดมาแล้วก็ตายเลยนะเพราะว่ากวางเนี่ยระเบิดไปแล้วนะฮะนี่เอาใหม่นี่เห็นไหมอยู่ดีๆหมูก็ตายอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยคุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณไปอยู่ใน map ที่แบบ monster เยอะๆในช่วงวันแรกๆแล้วแบบเพื่อนๆยืนฟาร์มอยู่ข้างๆกันแล้วคุณมีกวางระเบิด แล้วระเบิดทีเดียวตูมตูมตูมตายหมด มันก็จะค่อนข้างขี้โกงระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่ามีกวางด้วยกันทั้งหมดเนี่ยก็อันนี้ก็อยู่ที่ว่ากวางใครจะระเบิดเร็วกว่าแล้วนะฮะนะ เนี่ยระเบิดตุ้มเห็นไหม Elder Willow ตายเนี่ย Willow ตายรัวๆประมาณนี้นะฮะมันก็เลยจะมีความโกงอยู่นะครับหรือว่าใครที่มีด้วงนะครับผมสมมุติอย่างด้วงเงี้ยนะครับก็จะมีความโกงมากๆเพราะว่าเขาสามารถที่จะดึง monster เข้ามานะฮะยกตัวอย่างเช่นปุ๊บดึงมา ป๊าบเห็นไหม monster ทุกตัวก็จะเข้ามาอยู่ที่ด้วงนั่นเองนะอันนี้อาจจะเหมาะกับอาชีพที่แบบใช้ skill หมู่อย่างเช่นแบบ wizard ที่ลง meteor ตุ้ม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 อะไรอย่างเงี้ยด้วงดึงเข้ามาเห็นไหมเนี่ยมอนเกิดใหม่ก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาเนี่ยมอนเดินเข้ามาหาด้วงหมดนะครับมันก็เลยค่อนข้างขี้โกงนิดนึงนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงระดับสีแดงนั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยช่วยเราได้เยอะมากนะครับคือคนอื่นมีเราก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วยเราในคอนเทนต์ต่างๆได้เยอะมากโดยเฉพาะคอนเทนต์แบบที่เราต้องลงคนเดียวบางคนเนี่ยเล่นอาชีพที่แบบไม่ค่อยมี damage มากฟาร์มไม่ค่อยดีมากลงดันยังยากอย่างเช่นอัฟเฮมเงี้ยดันเนี้ยเป็นดันที่เราจะต้องลงคนเดียวอยู่แล้วนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็สามารถพกไปได้แล้วก็คอยช่วยเราได้นะครับหรือว่าคอนเทนต์อื่นๆในเกมแทบจะทุกคอนเทนต์ล่าบอสลงกิลหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีบทบาทในการช่วยเราค่อนข้างมากๆเลยนะครับผมโอเคฮะก็น่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งละกันแถมให้ก็คือเรื่องของการ reset เนาะถ้าสมมุติว่าเราอัพสัตว์เลี้ยงไปผิดตัวไม่ต้องห่วงเกมนี้เราสามารถที่จะ reset ได้นะครับผมโดยใช้เงินในการ reset เนาะ reset กลับมาก็จะได้เหมือนเป็นสมุดในการอัพเลเวลของ monster เนี่ยกลับคืนมาแล้วก็เอาไปอัพตัวอื่นได้นั่นเองนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่าถ้าเราจะลองผิดลองถูกเราก็ลองได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมนะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงหรือว่าใครที่ยังแบบว่าเฮ้ยผมจะเล่นอาชีพเนี้ยเลือกสัตว์เลี้ยงอะไรดีถ้ายังลังเลอะไรตรงนั้นอยู่นะครับสามารถ คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าจะเข้ามาถามใน stream ก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมเล่นอาชีพเนี้ยสายเนี้ยเลือกอะไรดีลองถามกันได้นะครับผมโอเคก็คลิปนี้ยาวมากแล้วนะฮะก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับถ้าเกิดถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ